ครับผม แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วทักกลับไปบอกพรรคพวก เตรียมเครื่องครัวไว้รอเลยครับผม สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิมาส่งงานไม้ตายพายของน้าบุญหลายทางชัยภูมินะครับ เพิ่นสั่งไว้ตะโดนนะพี่น้อง เพิ่งได้ไม้มาเฮ็ดให้เพิ่นครับ แล้วก็สิมีของน้ามุ้ยบ่ครับ มุกดาหารได้ไม้มาคือกัน ก็สิได้แก้ตอกให้เพิ่นนำครับ เพิ่นส่งตอกมาเซอร์วิสครับผม ช้าแน่กะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเด้อ ครับผม ฟังเสียงคร่าวๆ ครับผม เน้นสั่นง่ายครับผม ข้างละ 27 ใบ เข้าสี่สั้นครับ แล้วก็เป็นใบ 4 มิลครับผม ยาว 37 เซนตามสเปคที่น้าบุญหลายเพิ่นระบุมาครับ นี่ครับผม งานตายพายครับผม แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วทักกลับไปบอกพรรคพวก เตรียมเครื่องครัวไว้รอเลย เสียงมีเอกลักษณ์ พี่น้องฟังเบิ่งโลดครับผม เสียงที่แตกต่างจากผิวข้างทั่วไป แล้วก็ที่สำคัญนี่ก็เป็นไม้ที่เป็นไม้อันมงคลครับผม เป็นงานไผ่ด้ามขวานตายพายกลางกอครับ นี่ กว่าจะได้มาเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ กว่าจะได้มาแล้วก็คัดเส้นอยู่ เพราะว่าไม้ตายพายนี่เบิ่นว่าจะได้ทั้งลำทั้งป่องเลย บ่แม่นเด้ครับพี่น้อง เพราะว่ามันสิมีฝั่งทั้งเหนียว แล้วก็ฝั่งทั้งแตกและแหงนำนะครับ ต้องคัดเอาส่วนที่ดีที่สุดนั่นน่ะ กอมันสิหายาก แล้วก็กอมันสิว่าเป็นราคานำเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็บ่มีหรอกครับ ทางอุบลราชธานี ผมก็ได้อาศัยทางอื่นพุ้นนะครับมา ให้คนหาไม้เพิ่น เพิ่นหาไม้ส่งพี่ส่งน้องที่เฮ็ดตอกสั่นหนูนี่นะครับ ครับผม ไผ่ด้ามขวานตายพายครับผม งาน VVIP ผิวข้างครับ ประมาณนี้ครับ สั่นบ่ต้องแฮงนะครับ ก็เสียงออกอยู่แล้วครับผม เน้นสั่นง่ายครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วทักกลับไปบอกพรรคพวก เตรียมเครื่องครัวไว้รอเลย ฝากพี่ฝากน้องไปซ้ำนี่นะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ยอดซับสไครบ์ แล้วก็ยอดอันวิว ขอบคุณที่ซัพพอร์ตผมในทุกๆด้านนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ